สิบห้า มกราคม หกสิบหก รีบฟังด่วนผ่านแน่นอนกลุ่มนี้กลุ่มเดียวบัตรคนจนรอบใหม่ รายเก่าเดือนกุมภาพันธ์รอรับเงินเช็คเลย สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งแน่นอนนะคะวันนี้นะคะเกาะติดสำหรับโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือบัตรคนจนรอบใหม่นะคะทุกท่าน ซึ่งแน่นอนวันนี้นะคะกลุ่มที่จะผ่านแน่นอนแล้วนะคะกลุ่มนี้กลุ่มเดียวเป็นกลุ่มไหนนั้นเดี๋ยวเราไปเช็คพร้อมๆกันค่ะและรวมไปถึงแจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องกลุ่มรายเก่าทุกท่านรอรับเงินเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะซึ่งทางกระทรวงการคลังยืนยันแล้วนะคะว่าจะประกาศผลผู้ผ่านสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะซึ่งในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ทุกท่านทราบกันแน่นอนว่าผ่านสิทธิหรือไม่และแน่นอนนะคะสำหรับกลุ่มที่มีสิทธิ์ลุ้นแน่นอนแล้วผ่านแน่นอนกลุ่มนี้กลุ่มเดียวจะเป็นกลุ่มอื่นไปไม่ได้นะคะซึ่งกลุ่มนี้นะคะก่อนหน้านี้นะคะทำให้ทางรัฐบาลเล็งเห็นนะคะว่าต้องมีการลงทะเบียนรอบใหม่นะคะและคัดกรองใหม่นั่นเองค่ะซึ่งกลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่มตกหล่นนะคะที่เป็นผู้มีรายได้น้อยเป็นกลุ่มที่จนจริงๆเลยนะคะและก็ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั่นเองค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะมีการแจกเงินนะคะเราชนะนะคะซึ่งกลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่มที่ตกหล่นนะคะสำหรับเป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะเป็นกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนโดยกลุ่มนี้นะคะมีถึงสองล้านกว่าคนเลยทีเดียวค่ะซึ่งก็มีทั้งผู้สูงอายุผู้พิการนะคะผู้ป่วยติดเตียงทุพพลภาพนะคะซึ่งควรที่จะได้รับการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลแต่ก็พลาดและตกหล่นในการเป็นผู้มีสิทธิในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทำให้ทางรัฐบาลได้เล็งเห็นนะคะว่าต้องมีการคัดกรองใหม่นะคะในส่วนตรงนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องที่อยู่กลุ่มผู้ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุผู้พิการนะคะ รอติดตามกันไว้นะคะใครที่ลงทะเบียนนะคะท่านผ่านแน่นอนค่ะสำหรับบัตรคนจนรอบใหม่อย่าลืมสิ่งนี้เด็ดขาดนะคะทุกท่านใครที่ยังไม่มีนะคะต้องใช้ยืนยันตัวตนนะคะถึงผ่านแล้วท่านไม่มีใช้ในการยืนยันตัวตนท่านก็ไม่ผ่านเช่นเดียวกันนะคะในส่วนตรงนี้นะคะสำหรับบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดรุ่นใหม่นะคะเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดในการใช้ยืนยันตัวตนนะคะเพราะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านสำหรับการรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้นะคะการยืนยันตัวตนต้องใช้บัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดรุ่นใหม่เท่านั้นค่ะอย่าลืมนะคะฝากลูกหลานนะคะดูแลเรื่องนี้นะคะติดตามข่าวสารให้กับพ่อแม่พี่น้องของท่านด้วยค่ะหากใครนะคะมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ในกลุ่มผู้ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษค่ะรวมไปถึงนะคะอีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็คาดว่าน่าจะได้กันเยอะเลยทีเดียวสำหรับบัตรคนจนบัตรเก่ารายเก่ารายเดิมนั่นเองนะคะกลุ่มนี้ก็มีฐานเป็นคนที่มีรายได้น้อยอยู่แล้วนะคะแต่ก็มีการคัดกรองนะคะครั้งนี้ก็ใช้ระบบ เอ ไอ นะคะในการคัดกรองที่จะเลือกเฉพาะคนที่จนจริงๆเท่านั้นค่ะและสำหรับรายเก่าทุกท่านนะคะก็แจ้งข่าวสารกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับรายเก่านะคะยังได้รับการช่วยเหลืออีกหนึ่งเดือนในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะแต่ในส่วนที่สอบถามกันเข้ามาว่าสำหรับเงิน สี่ร้อย ห้าร้อย บาทนั้นยังได้รับอีกหรือไม่แจกต่อเนื่องหรือไม่เดือนสุดท้ายที่พ่อแม่พี่น้องกลุ่มบัตรเก่าบัตรเดิมจะได้รับกันนะคะในส่วนตรงนี้ยังไม่ได้ข้อมูลที่ชัดเจนจากทางกระทรวงการคลังค่ะซึ่งแน่นอนก็ต้องรอนะคะว่าจะมีการแจกอีกหรือไม่สำหรับเงินพิเศษนะคะเป็นเดือนสุดท้ายให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนบัตรเก่านะคะแต่แน่นอนนะคะยังได้รับเงินและได้รับการช่วยเหลือในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกหนึ่งเดือนค่ะพ่อแม่พี่น้องกลุ่มบัตรเก่าทุกท่านก็รอรับเงินกันได้เลยและจะเริ่มใช้บัตรใหม่นะคะเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นแบบบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดในวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะและก็ย้ำเตือนนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนนะคะที่มีสถานะไม่สมบูรณ์นะคะซึ่งตอนนี้นะคะจะมีกากบาทสีแดงอันแรกนะคะรวมถึงผู้ที่ไปยื่นเอกสารรอบแรกไม่ทันนะคะก็ถือว่าหมดสิทธิ์ลุ้นกันแล้วนะคะไม่สามารถตรวจสอบคุณสมบัติเพื่อรับสิทธิสวัสดิการรอบใหม่ได้ค่ะ และเมื่อเริ่มมีการประกาศตรวจสอบผลลงทะเบียนนะคะก็สามารถเข้าไปตรวจสอบผลรับสิทธิสวัสดิการรอบใหม่นี้ว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะคะและขอยื่นอุทธรณ์ได้นะคะกรณีสำหรับผู้ที่ไม่ผ่านนะคะที่เว็บไซต์นะคะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือคลิกใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะทางช่องนะคะก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะจะทยอยประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติให้ทราบภายในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะและเริ่มใช้สิทธิโครงการเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ผ่านบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะก็แจ้งกันมาให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านใครที่ลงทะเบียนทันนะคะสิบเก้าล้านกว่าคนที่มีสถานะสมบูรณ์นะคะก็รอติดตามว่าท่านจะผ่านสิทธิหรือไม่นะคะสำหรับใครที่ตรงตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขก็แน่นอนแล้วว่าผ่านแน่นอนนะคะส่วนใครที่ไม่ผ่านนะคะและยังคิดว่าท่านนะคะเป็นคนจนจริงๆเป็นผู้มีรายได้น้อยจริงๆนะคะก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้นะคะและถ้าใครนะคะมีคำถามนะคะมีข้อมูลที่อยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะก็สามารถโทรไปตามเบอร์ที่โชว์ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะคะซึ่งก็โทรได้นะคะในวันเวลาราชการนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะทางช่องก็มาอัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ